สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาลงรายละเอียดกฎหมายที่ใกล้ตัวเราทุกคนมาก ๆ เลยนะคะ ก็คือพรบบัตรประจำตัวประชาชน เอกสารที่เราจะใช้ดูกันวันนี้ก็เป็นตัวบทกฎหมายเลยค่ะปี 2526 แล้วก็มีฉบับแก้ไขเพิ่มเติม พร้อมกับกฎกระทรวงที่เกี่ยวข้อง ทั้งเรื่องค่าธรรมเนียม เรื่องขอยกเว้นหรือว่าการขอตรวจข้อมูล ซึ่งสำคัญมากๆนะคะ โดยเฉพาะกับใครที่กำลังเตรียมตัวสอบเรื่องนี้อยู่
ใช่ครับ คือกฎหมายฉบับนี้เนี่ยรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ต้องทำความเข้าใจให้ดี โดยเฉพาะคนที่จะสอบ เพราะว่าทุกมาตรา ทุกคำมันมีความหมายหมดเลย วันนี้เราก็จะมาไล่เรียงกันดูนะครับ ประเด็นสำคัญสำคัญที่ต้องรู้ เพื่อให้เห็นภาพรวมแล้วก็หลักการสำคัญสำคัญครับ
ค่ะ เป้าหมายเราวันนี้ก็คือทำความเข้าใจแก่นหลักๆ เลยนะคะ ใครบ้างที่กฎหมายบอกว่าต้องมีบัตร ต้องทำตอนอายุเท่าไหร่ บัตรใช้ได้นานแค่ไหน แล้วถ้าไม่ทำตามกฎหมายเนี่ยจะมีผลยังไงบ้าง เอาละค่ะ มาเริ่มกันที่คำถามแรกเลย กฎหมายบอกว่าใครบ้างคะที่ต้องทำบัตรประชาชน
ครับถ้าตามหลักเลยนะครับในมาตรา 5 เนี่ยก็คือคนที่มีสัญชาติไทยอายุตั้งแต่ 7 ปีบริบูรณ์ แต่ว่ายังไม่เกิน 70 ปีบริบูรณ์นะครับ แล้วก็ต้องมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านด้วย อันนี้คือหลักเกณฑ์หลัก
อ๋อค่ะ7ถึง70 ปี แล้วก็มีชื่อในทะเบียนบ้าน
ใช่ครับ แต่ว่ากฎหมายก็มีข้อยกเว้นไว้นะครับ คือเข้าใจว่าบางกลุ่มอาจจะไม่สะดวกหรือมีสถานะพิเศษก็เลยมีกฎกระทรวงออกมากำหนดไว้เลยว่า ใครบ้างที่ไม่ต้องมีบัตรก็ได้ อย่างเช่นพระบรมวงศานุวงศ์ตั้งแต่ชั้นพระองค์เจ้าขึ้นไป หรือว่าพระภิกษุ สามเณร นักพรตนักบวช หรือผู้พิการที่แบบว่าเดินไม่ได้ ตาบอดสองข้าง หรือว่ามีสติฟั่นเฟือนนะครับ หรือคนที่ถูกคุมขังอยู่ หรือคนที่ไปเรียนต่างประเทศ แล้วก็แบบว่ายื่นขอมีบัตรไม่ได้จริง
ค่ะ ก็คือมีข้อยกเว้นให้ตามความจำเป็น
ๆ ใช่ครับ แต่ว่าคนที่อายุเกิน 70 ไปแล้ว หรือคนที่อยู่ในกลุ่มยกเว้นพวกเนี้ยถ้าเขาอยากจะมีบัตรขึ้นมา ก็ไปยื่นขอได้นะครับ ไม่ได้ห้าม
ล่ะคะ ต้องไปทำบัตรครั้งแรกเนี่ยภายในเมื่อไหร่คะนี่น่าจะออกสอบบ่อยนะคะ เรื่องเวลา
ใช่ครับ เรื่องกำหนดเวลานี่สำคัญเลย อ่ะมาตรา 6 นะครับ บอกไว้ชัดเลยว่า ต้องยื่นคำขอมีบัตรครั้งแรกเนี่ยภายใน 60 วัน
60 วัน
ครับ 60 วัน นับแต่วันที่เข้าเงื่อนไข อย่างเช่น วันที่อายุครบ 7 ปีบริบูรณ์พอดี หรือในบางกรณีก็อาจจะเป็นวันที่ได้สัญชาติไทยมา หรือวันที่นายทะเบียนเขาเพิ่มชื่อเราเข้าในทะเบียนบ้าน หรือว่าวันที่พ้นจากสภาพที่ได้รับการยกเว้น เช่นลาสิกขาหรือว่าพ้นโทษออกมา ก็ต้องทำบัตรภายใน 60 วัน
ค่ะ 60 วันนะคะ ชัดเจนดี แล้วตัวบัตรประชาชนล่ะคะ มีอายุกี่ปี แล้วถ้าใกล้หมดอายุหรือหมดไปแล้วต้องทำยังไงคะ
ครับ เรื่องอายุบัตรนี่ มาตรา 6 ทวิบอกไว้ว่า บัตรมีอายุ 8 ปีครับ
8 ปี
ใช่ครับ 8 ปี โดยเขาจะเริ่มนับจากวันเกิดของผู้ถือบัตรที่มาถึงหลังจากวันที่ออกบัตรไปแล้วนะครับ แต่ว่ามีกรณีพิเศษนิดนึง คือถ้าบัตรมันยังไม่หมดอายุ ในวันที่เจ้าของบัตรเนี่ยอายุครบ 70 ปี พอดีเป๊ะเลย บัตรใบนั้นก็ใช้ต่อไปได้ตลอดชีวิตเลยครับ ไม่ต้องทำใหม่แล้ว
อ๋อ ดีจังเลยค่ะ
ครับ ส่วนการขอมีบัตรใหม่ ถ้าบัตรเดิมหมดอายุ อันนี้มาตรา 6 ตรีบอกว่า ต้องยื่นคำขอภายใน 60 วัน นับจากวันที่บัตรเดิมหมดอายุ หรือว่าจะยื่นขอล่วงหน้าก่อนวันหมดอายุก็ได้นะครับ ภายใน 60 วันเหมือนกัน
อ๋อค่ะ ก็คือมีเวลาให้จัดการได้ทั้งก่อนและหลังหมดอายุ 60 วัน ทีนี้ถ้าไม่ใช่เรื่องหมดอายุตามปกติล่ะคะ แต่เป็นเหตุอื่น เช่นทำบัตรหาย หรือว่าบัตรชำรุด หรือมีการเปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนนามสกุล หรือย้ายที่อยู่ พวกนี้ต้องทำยังไงบ้างคะ
กรณีพวกนี้นะครับ มาตรา 6 จัตวา ดูแลไว้ครับ ถ้าบัตรหาย ถูกทำลาย หรือว่าชำรุดในส่วนที่มันสำคัญสำคัญนะครับ หรือว่ามีการแก้ไขชื่อตัว ชื่อสกุล หรือแก้ทั้งชื่อทั้งสกุลเลยในทะเบียนบ้านเนี่ย ผู้ถือบัตรก็ต้องไปยื่นคำขอมีบัตรใหม่ หรือว่าขอเปลี่ยนบัตร แล้วแต่กรณีไปภายใน 60 วันเหมือนกันครับ นับจากวันที่เกิดเรื่องพวกนั้น
60 วันเหมือนกัน
ใช่ครับ ส่วนเรื่องย้ายที่อยู่ อันนี้กฎหมายไม่ได้บังคับนะครับ ว่าต้องเปลี่ยนบัตร แต่ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนให้ข้อมูลมันตรงกับที่อยู่ปัจจุบันก็ทำได้ครับ แล้วก็การขอมีบัตรใหม่หรือเปลี่ยนบัตรในกรณีพวกนี้นะครับตามกฎกระทรวงเรื่องค่าธรรมเนียมปี 2559 เนี่ย จะมีค่าธรรมเนียมฉบับรัฐ 100 บาท
100 บาท
ครับ แต่ก็มียกเว้นให้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยู่ในเขตที่เขาประกาศเป็นเขตภัยพิบัติ แล้วเราไปยื่นตามเวลาที่กำหนด ก็ไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมนี้
ค่ะ มีค่าธรรมเนียม 100 แต่ก็มีข้อยกเว้นให้กรณีประสบภัย โอเคค่ะ แล้วข้อมูลที่อยู่บนบัตรล่ะคะ มีอะไรที่กฎหมายกำหนดไว้บ้างคะ
ครับ มาตรา 7 นะครับ ระบุรายการหลักๆ ที่ต้องมีบนบัตร อย่างน้อยๆ เลยก็ต้องมีชื่อตัว ชื่อสกุล วันเดือนปีเกิด แล้วก็ที่อยู่ตามทะเบียนบ้าน รูปถ่ายหน้าตรงของเรา เลขประจำตัว 13 หลัก แล้วก็มีลายมือชื่อ เจ้าพนักงานที่ออกบัตรให้ แล้วก็วันออกบัตร
ค่ะ
นอกจากนี้กฎหมายก็เปิดช่องไว้นะครับว่า อาจจะมีรายการเกี่ยวกับศาสนาด้วยก็ได้ ถ้าเราต้องการ แล้วก็ที่น่าสนใจคือมาตรา 71 อันนี้เพิ่มมาทีหลังนะครับ เปิดทางให้บัตรประชาชนเนี่ยอาจจะมีหน่วยความจำหรือที่เราเรียกติดปากว่าชิปการ์ดนะครับ
อ๋อ ค่ะ ชิปการ์ด
ใช่ครับ เพื่อบันทึกข้อมูลอื่น ๆ เพิ่มเติมได้ แต่ว่าการจะเข้าไปดูข้อมูลในส่วนนี้ก็จะมีข้อจำกัดนะครับ เพื่อคุ้มครองความเป็นส่วนตัวของเราด้วย
การมีชิปนี้ก็เพื่อรองรับเทคโนโลยีในอนาคตนะคะ แล้วถ้าเป็นกรณีที่เราอยากจะขอตรวจข้อมูลเกี่ยวกับบัตรคนอื่น อย่างเช่นข้อมูลทะเบียนราษฎรที่เกี่ยวกับบัตรนั้น เราทำได้ไหมคะ มีเงื่อนไขยังไงบ้าง
ทำได้ครับ แต่ว่าไม่ใช่ทุกคนจะไปขอตรวจได้นะครับ มาตรา 10 แล้วก็มีกฎกระทรวงฉบับที่ 24 ปี
2555 กำหนดไว้เลยว่าต้องเป็นผู้มีส่วนได้เสียโดยตรงเท่านั้น
ผู้มีส่วนได้เสียโดยตรง
ใช่ครับ คำนี้เนี่ยกฎกระทรวงก็ขยายความไว้อีกว่า หมายถึงคู่สมรส บุพการีก็คือพ่อแม่ ปู่ย่าตายาย แล้วก็ผู้สืบสันดานก็คือลูกหลานของเจ้าของบัตรนะครับ คนกลุ่มนี้แหละครับที่สามารถไปยื่นคำขอ เพื่อจะขอดูหลักฐาน หรือว่าขอคัด และให้รับรองสำเนาข้อมูลได้ แต่ว่าตอนไปยื่นก็ต้องแสดงบัตรของตัวเอง แล้วก็หลักฐานที่แสดงว่าเป็นผู้มีส่วนได้เสียจริง ๆ ด้วยนะครับ โดยไปยื่นที่สำนักทะเบียน อย่างเช่นที่ว่าการอำเภอ หรือสำนักงานเขตครับ
อ๋อค่ะ ต้องเป็นผู้มีส่วนได้เสียโดยตรงจริง ๆ เท่านั้น เข้าใจแล้วค่ะ ทีนี้มาถึงส่วนที่คนเตรียมสอบน่าจะกังวลกัน คือเรื่องบทลงโทษค่ะ ถ้าหากว่าไม่ปฏิบัติตามที่กฎหมายกำหนดในมาตราต่างๆ เนี่ย จะมีผลยังไงบ้างคะ แล้วมีอะไรเปลี่ยนไปจากเดิมไหมคะ
ครับ มีการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญเลยครับ โดยเฉพาะกับความผิดที่อาจจะดูเล็กๆ น้อยๆ นะครับ คือมีพรบว่าด้วยการปรับเป็นพินัย ปี 2565 เข้ามา กฎหมายฉบับนี้เนี่ยเขาเปลี่ยนโทษปรับทางอาญาสำหรับความผิดบางอย่าง ให้กลายเป็นความผิดทางพินัย
ความผิดทางพินัย
ใช่ครับ ซึ่งมันจะไม่ใช่คดีอาญาแล้วก็จะไม่มีประวัติอาชญากรรมติดตัว อย่างเช่นการไม่ยื่นขอมีบัตรครั้งแรกตามมาตรา 6 นะครับ หรือว่าไม่ไปขอมีบัตรใหม่ หรือเปลี่ยนบัตรกรณีที่บัตรหมดอายุ บัตรหายชำรุด หรือเปลี่ยนชื่อตามมาตรา 6 ตรีหรือ 6 จัตวา ถ้าไม่ไปทำภายใน 60 วันตามกำหนดอันนี้คือมาตรา 11 นะครับ โทษปรับตอนนี้ก็คือเป็นค่าปรับเป็นพินัยไม่เกิน 100 บาท
อ๋อ ไม่เกิน 100 บาท
ครับ หรือกรณีไม่พกบัตร หรือว่าเจ้าพนักงานเขาขอดูแล้วไม่ยอมแสดงตามมาตรา 17 อันนี้ก็เป็นค่าปรับเป็นพินัยไม่เกิน 200 บาท การเปลี่ยนแปลงนี้ก็คือเขาต้องการลดภาระของศาลแล้วก็ไม่ตีตราคนที่อาจจะทำผิดพลาดเล็กๆน้อยๆพวกนี้ว่าเป็นอาชญากรนะครับ
ค่ะ เข้าใจได้ค่ะ
แต่ว่าแน่นอนความผิดที่มันร้ายแรงกว่านั้น เช่น ไปยื่นคำขอโดยใช้หลักฐานเท็จ หรือไปปลอมบัตรเลย อันนี้มาตรา 14 หรือว่าเอาบัตรคนอื่นไปใช้แสดงว่าเป็นตัวเอง อันนี้มาตรา 15 พวกนี้ยังคงมีโทษจำคุก แล้วก็ปรับทางอาญาที่หนักเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้เปลี่ยน
การแยกความผิดทางพินัยออกจากโทษอาญาสำหรับกรณีที่ไม่ซับซ้อนนี่ก็น่าสนใจมากเลยค่ะ ถือว่าวันนี้เราได้ภาพรวมที่ชัดเจน แล้วก็ลงรายละเอียดในมาตราสำคัญสำคัญของพรบบัตรประชาชนพอสมควรเลยนะคะ เหมาะสำหรับคนที่ต้องทำความเข้าใจกฎหมายฉบับนี้แบบละเอียดเลย
ใช่ครับ แล้วก็จากที่เราคุยกันเรื่องมาตรา 71 นะครับ เรื่องหน่วยความจำในบัตร มันก็สอดคล้องกับเหตุผลในการแก้ไขกฎหมายครั้งหนึ่ง ตอนปี 2554 นะครับ ที่เขาบอกว่ามุ่งหวังจะนำเทคโนโลยีมาใช้กับบัตร เพื่ออำนวยความสะดวกในการรับบริการจากรัฐ มันก็ชวนให้คิดต่อนะครับว่า ในอนาคตเนี่ย บทบาทของบัตรประชาชนใบเล็ก ๆ เนี่ย มันอาจจะขยายไปได้มากกว่าแค่การยืนยันตัวตนเฉยๆได้ยังไงบ้าง เช่น อาจจะเชื่อมโยงกับสิทธิประโยชน์ต่างๆ หรือบริการภาครัฐแบบครบวงจรมากขึ้นไปอีก